อ่ะครับผมอัปเดตตู้งานโชว์อีกหนึ่งรอบครับ สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ อยู่กับช่องบ่าวก๊อตศรีสะเกษครับ อุ้มขึ้นแล้วนะครับฝากระโปรงตีแล้ว นี่เท่มากเลยครับ เป็นตัวปิดนะฮะ เป็นแบบที่สามารถแบบไม่ต้องเปิดฝาตู้ก็แคะข้างในได้นะฮะ ดูงานเชื่อมฝีมือ อันนี้เป็นรังกุญแจด้วยเลยปะ อ๋อเป็นรังกุญแจด้วยเลยนะครับ ดูงานเชื่อมไหม นี่ก็เตรียมจะขึ้นลูกตีลูกนวดแล้วนะครับ เจาะราวเสร็จเรียบร้อย อุ้มขึ้นเสร็จแล้วครับ ระบบท้ายระบบตูด อ่ะดูทรงฝาตู้หน่อยครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ฮะสามารถเปิดได้ครับเปิดแล้วก็ มันจะมีพวกเวลาเขาเกี่ยวข้าวเปียกอะมันจะมีฟาง พวกเศษฟางอะไรติดอยู่ตรงนี้ที่เราสามารถแคะได้ นี่สบายอ่ะ
มึงว่าใคร มึงว่าใคร
ตอนนี้ช่างซัดมาม่ากันแล้วนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
มึงไม่โยนใส่น้ำมาเลย
โดนลักมาม่า
ขโมยมาม่ากันแล้วครับ
ไอ้ที่จนอื่นไม่มีน้ำแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใหม่ยอดรัก
งานเนียนๆครับงานฝีมือ ใบนี้จะไปโชว์ที่ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะงานชมรมรถเกี่ยวข้าว เอ้ยพูดผิดฮะพิจิตรนะพิจิตร แถวแยกโพธิ์ทะเลนะฮะ พูดผิดที่พิจิตรครับ นครสวรรค์ไม่มีครับมีกำแพงเพชรครับ อ่ะดูงานเชื่อมนะ
เครื่องออกสลายให้วะ
สีทองนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ ตู้งานโชว์ใบนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ที่ ดูรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ